โสดาบัน คุณสมบัติอย่างไรเพื่อเราจะตรวจสอบตนเองพระเจ้าบอกให้เธอตรวจสอบตนเองเลย ถ้ามีคุณสมบัติอย่างนี้นี้นี้ตามที่พระเจ้าบอกเธอคือโสดาบันให้พยากรณ์ตนและตนนั้นว่าเป็นโสดาบันแล้ว เราก็จะรู้สึกว่าเอออริยบุคคลเนี่ยมันไม่ได้ยากเย็นเกินไปเมื่อเรารู้คุณสมบัติเช่น ให้เธอมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว และมีศีลอันเป็นที่รักของอริยะคือศีลห้าจบแล้วเธอคือโสดาบันโสตาปัตติผลด้วย แต่ถ้าศีลห้าเธอไม่ครบทำอะไรเธอต้องเห็นอริยสัจสี่นะเห็นการเกิดการดับ ของขันธ์ห้า ถ้าเห็นเกิดดับไม่ได้ศีลยังไม่บริบูรณ์ทำอะไรอีก คุณธรรมอะไรที่ไปทดแทนคือการให้ทาน โดยการวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน นี่ ทดแทนได้ ถ้าไม่มีตรงนี้มีอะไรทดแทนหนึ่งศีลห้าสามข้อแรกเธอต้องดีนะ ลดห้ามาเหลือสาม และข้อสี่เพิ่มไปอีกสามเป็นสัมมาวาจาสี่ข้อ ชดเชยได้เป็นโสดาบันเหมือนกัน บวกมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นไหม คนที่รู้จริงคือพระพุทธเจ้า เราไม่มีหน้าที่ไปกำหนดคุณสมบัติโสดาบันเรามีหน้าที่ฟังพระเจ้าว่าโสดาบันเป็นยังไง นะมีคุณสมบัติยังไงแล้วฟังท่านแล้ว เอาธรรมะนั้นเข้ามาในตนถ้าเรามีองคุณตามนั้นก็พยากรณ์ตนเองเลยว่าเราคือโสดาบันแล้วจบแล้ว ไม่ต้องมารอให้ใครพยากรณ์เห็นไหม พระเจ้าให้พึ่งตนและพึ่งธรรม บอกอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่อย่าพึ่งอะไรนอกจากตนเองและธรรมะอืม เพราะว่า พอพระสารีบุตรปรินิพพานเนี่ยพระอานนท์ร้องไห้เสียใจบอกโอ้ข้าพระองค์ไม่มีที่พึ่งและเคยพึ่งพระสารีบุตร พระเจ้าก็เลยเตือนว่าอ้าวสารีบุตรเอาศีลขันธ์ปัญญาขันธ์สมาธิขันธ์วิมุตติขันธ์ไปด้วยเหรอ นะเออหลักธรรมก็ยังมีอยู่ทำไมไปเสียใจทำอะไร นะ ท่านก็สอนแล้วชีวิตก็มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาก็อบรมพระอานนท์ แล้วก็เลยบัญญัติเรื่องนี้ว่าว่าใครก็ตามในการบัดนี้ที่พระองค์ยังอยู่ หรือพระองค์ล่วงไปแล้วก็ตามต้องพึ่งตนและพึ่งธรรมะอย่าพึ่งอย่างอื่น ดังนั้นยิ่งภูเขารุกขเจดีย์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ย วางเลย นะ พระเจ้าให้พึ่งตนและพึ่งธรรม การพึ่งตนทำอย่างไรพึ่งธรรมทำอย่างไรพระองค์บอกให้เจริญสติปัฏฐานสี่ นะ สติปัฏฐานสี่ ถูกอธิบายด้วยอานาปานสติ แค่นั้นเอง เราก็เจริญอานาปานรู้ลมหายใจเข้าออกชื่อว่าพึ่งตนพึ่งธรรมละนะ